สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะดวงในครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ซึ่งชาวราศีมีนนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว ใบแรก The Sun มาเลยนะคะ ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังนะคะ ว้าว King of Pentacles การเงินเด่นมากๆนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมาก การเงิน ปังๆมากๆเลยนะคะ Eight of Wands คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่าง ดีเลยทีเดียวนะคะ สดใสมากๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ King of Wands การงานมั่นคงมากๆนะคะ ไพ่ดีมากๆนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ออกมาดีมากๆ คุณจะมีความมั่นคง การเงินการงานนะคะ มีชีวิตที่ดีที่สดใส ว้าวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ว้าว ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้ว ต้องสั่นกระดิ่งนะคะ สุดยอดมาก ชาวราศีมีนสุดยอดมากนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คุณจะมีแต่ความสุข ความสมบูรณ์ ความสมหวังในชีวิตนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้ตกลง มั่นหมายนะคะ ได้มีความ มีชัด ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่อาจจะคบกันมานานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้ มั่นหมายนะคะ ได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านมี มีเกณฑ์ที่จะได้คุยในเรื่องของการแต่งงานกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่อาจจะเพิ่งคุยกันนะคะ เป็นคนคุยนะคะ ความรักของพวกคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ พัฒนานะคะ พัฒนาเป็นความมั่นคง เป็นความรักที่ดีรักกันยืนยาวนะคะ ได้เลยทีเดียวนะคะ คุณโสดนะคะ คุณจะเจอคนถูกใจ คนที่คนคุยจะมีเกณฑ์พัฒนาจากคนคุยนะคะ เป็นแฟนนะคะ จากแฟนนะคะ เลื่อนเป็นคู่หมั้น เป็นคนรักได้เลยนะคะ The Sun นะคะ ไพ่ Major Arcana ความสุขความสมหวังนะคะ ความประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างดังที่คุณตั้งใจไว้นะคะ การเงินนะคะ King of Pentacles การเงินมั่นคงมากๆนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือไม่ก็ทำอาชีพเสริมรายได้เสริมเข้ามานะคะ ซึ่งนะคะจะสร้างความ มั่นคงให้กับคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ ว้าวชาวราศีมีนไม่ได้พูดเยอะเลยนะคะ คือชัดเจนมากๆ มีความสุข นะคะในชีวิตมากๆ การเงินมั่งคั่งร่ำรวย การงานก็มั่นคง ธุรกิจก็มั่นคง มั่งคั่งนะคะ ออเดอร์เข้ารัวๆนะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะ เป็นไพ่ที่สดใสมากๆนะคะ Eight of Wands นะคะ การงานของคุณนะคะก็มีความสุขราบรื่นดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะคะ ถึงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหานะคะ แต่นะคะ ชีวิตของคุณนะคะจะ เปลี่ยน พลิกผันนะคะ เป็น สู่ความสำเร็จแน่นอนนะคะ คุณทำอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ การเงินการงานความรัก สุขภาพก็ดีด้วย เป็นไพ่ที่ดีมากๆทุกใบเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากทุกใบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะว่า ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ว้าว ดี ยินดีด้วย ดีใจมากนะคะแม่หมอยินดีด้วยที่สุดเลย เป็นไพ่ที่ดีทุกใบเลยนะคะ Communicate clearly การสื่อสารนะคะ ขอให้คุยกันให้ชัดเจนนะคะ ขอให้คุยกันให้ชัดเจน ไม่ว่าจะสื่อสารในเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของความรักก็ตาม หรือว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ขอให้มีความชัดเจนทุกอย่างนะคะ ก็ ถ้าชัดเจนก็จะฝ่าย แต่ละฝ่ายก็จะเข้าใจตรงกันนะคะ ในการสื่อสารนะคะ Forgiveness การให้อภัยนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ ถ้าใครทำไม่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ ในก่อนหน้านี้นะคะ ก็ขอให้คุณให้อภัยนะคะ เพื่อเปิดทางสู่คุณนะคะ เมื่อ จิตใจของคุณโล่งโปร่งเบาสบายนะคะ ไม่มีความทุกข์ ในการ ในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเข้ามา ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจเคลียร์ จิตใจของตัวเองให้มีความสุขแล้วนะคะ ชีวิตของคุณก็จะเจอสิ่งดีๆนะคะ จะมีแต่ความสุขความสมหวังมาสู่คุณนะคะ เคลียร์จิตใจให้ตัวเองนะคะ ให้มีความสุขนะคะ โล่งโปร่งเบาสบายนะคะ นี่ไงนะคะ Meditation bring answer นะคะ สติ สงบ การทำสมาธินะคะ จะนำมาซึ่งคำตอบที่ดีสำหรับคุณนะคะ ขอให้คุณมีสติมีสมาธินะคะ โล่งโปร่งเบาสบายนะคะ สมองเมื่อเมื่อสมองของคุณปลอดโปร่งนะคะ ทุกอย่างนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ความสำเร็จความสมหวังนะคะ สิ่งดีๆนะคะ จะมาสู่คุณนะคะ ว้าวยินดีนักด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ยังไงนะคะแม่หมอให้ชาวราศีมีนมีความสุขความสมหวังนะคะ ทุกอย่าง การเงิน การงานความรักชีวิตที่ดีที่สดใสเหมือนไพ่เดอะซันใบนี้เลยนะคะ และมีอะไรปัญหาอะไร ขอให้พูดคุยกันให้เคลียร์ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรกับใครเขาว่าร้ายกล่าวคุณ หรือว่าก็ใครทำไม่ดีกับคุณนะคะ ขอให้คุณให้อภัยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีสติมีสมาธินะคะ ทุกอย่าง อาจจะนำมาซึ่งคำตอบที่คุณต้องการจะนำมาซึ่งความสำเร็จความสุขความสมหวังทุกอย่างทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะ การเงินการงานความรัก คุณสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ขอให้คุณคิดดีทำดีพูดดีนะคะ ทุกอย่างสิ่งดีๆนะคะ จะเข้ามาสู่คุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ